เมื่อวันพฤหัสที่ เก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา Post Today และ Nation ที วี ได้จัดสัมมนายิ่งใหญ่นะฮะ เชิญอาจารย์สุประชัยพานิชภักดิ์ภาคธุรกิจ และตัวแทนของพรรคการเมืองต่างๆ พูดถึงทิศทางอนาคตเศรษฐกิจ แน่นอนครับในพรรคการเมืองต่างๆนั้นมาร่วมทั้งหมด เจ็ด พรรคทุกพรรคมีแนวทางมีกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนนโยบายที่แตกแตกต่างกันครับ
ครับก็ต้องบอกว่าทุกพรรคนะครับส่งผู้นำทางการเมืองหรือคนที่หัวหน้าทีมเศรษฐกิจเข้ามาเพื่อ
หัวหน้าพรรค
อืม
จะบอกว่าพรรคตัวเองเนี่ยจะนำพาเศรษฐกิจของประเทศไทยในขณะที่โลกมีปัญหาประเทศมีปัญหาอย่างไรนะครับ
อืม
มีใครบ้างครับพี่ช้างพี่โอ
ก็จะมีฝั่งฝ่ายเอาฝ่ายค้านก่อนนะ
อ่า
ฝ่ายค้านเนี่ยนะครับก็จะมีคุณโต้งกิติรัตน์ ณ ระนองและคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์
อ๋อ คุณโต้งมาในนามของเพื่อไทย
เพื่อไทยนะครับ
อ่า
ครับ
คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ก้าวไกลนะครับฝั่งรัฐบาลเนี่ยครับก็จะมีสองท่านคือหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์และหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา
คือ กับ เออ
อ่า
นะครับก็คือท่านรัฐมนตรีท็อป
พลัง พลังประชารัฐด้วยดิ
นะ พลังประชารัฐด้วย
พลังประชารัฐ
รัฐบาลเออ
นะตอนนี้เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการนโยบายพรรค
และคุณสุพันธ์นี่ฟังอะไรอะ
อ่า
ฝั่งพรรคเกิดใหม่
พรรคใหม่
พรรคเกิดใหม่เออ
พรรคเกิดใหม่ก็มีสองพรรคคือคุณกรณ์กับคุณสุพันธ์
อ๋อ
อ่า
นะฮะ
เออ
นี่ ทั้งเจ็ดคน
ครับ
มาฉายประเด็นนโยบายพรรคกับการ drive economy
ครับ
ครับ
เอาเราไปดูฝ่ายค้านก่อนนะ
อ่า
ฝ่ายค้านก่อน
ฝ่ายค้านคุณกิติรัตน์นะครับบอกว่าสิ่งที่ต้องทำคือต้องคงความสำคัญกับการส่งออก
อ่า
อ๋อนี่เรื่องส่งออก
เพราะส่งออกนี่ขับขับเคลื่อนนะครับครับและก็การท่องเที่ยว
เออ เออ
เป็นเครื่องยนต์ที่หารายได้นะครับ
อืม
และก็การอุปโภคในประเทศนะครับรวมทั้งการลงทุนคือแปลว่าสี่เครื่องยนต์หลักยังยึดอยู่
ครับ อ่า
ไปดูฝ่ายค้านอีกคนหนึ่ง
ครับคุณพิธา
หัวหน้าพรรคคุณพิธา
คุณพิธาบอกว่าเราจะกำหนดนโยบายเศรษฐกิจอย่างไรให้ถูกใจใช้ว่าถูกใจคนไทย
ครับ ครับ ถูกใจคนไทย
อืม
เอาใจคนไทย
ครับ
นะตรงใจ
อืม
ครับ
นะเพราะที่ผ่านมาเรามีเศรษฐกิจที่ไม่ตรงใจทั้งตลาดโลกและก็คนไทยมามากแล้ว
อ่า
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็บอกว่าต้องนะครับมาเอาอะไรต้องแลกมาด้วยเรื่องความเสียสละของคนไทยเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลจะทำให้เศรษฐกิจทั้งหมดขับเคลื่อนตรงใจกับคนไทย
ครับ เออเออนี่คือ
อืม ทำให้
ครับ
คนไทยลดความเหลื่อมล้ำให้ได้
อ่า
สร้างของคนไทยขีดความสามารถของคนไทยเนี่ยยกขึ้นมา นี่คือสองพรรคที่คิด และขับเคลื่อนนโยบายแต่ฟังเราสองคน
อ่า อ่า
สามคนเนี่ยไม่เท่ากับไปฟังเขาจริงๆ
ครับไปฟังของสองผู้นำฝ่ายค้านก่อนนะครับ
ทั้งสองคน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งออกการท่องเที่ยวนะครับ รวมถึงเรื่องของการบริโภคอุปโภคในในประเทศ แล้วก็เรื่องของการลงทุนภาคเอกชน นั้นการประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าเราอยากเห็นค่าแรงค่าจ้างต่างๆเพิ่มขึ้นเนี่ยก็หวังว่าท่านนักธุรกิจจะไม่ตกใจมากนะครับ เพราะเราก็ไม่ได้บอกว่าเราจะทำทันที แต่ผมเชื่อว่าท่านเห็นแรงกดดันแล้วล่ะครับ แล้วก็ค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นนะครับ ถ้าหากเราไม่ขยับรายได้ให้เขานะครับ ค่าครองชีพที่สูงขึ้นเนี่ยมันจะไปบีบเอาความสามารถในการชำระหนี้ให้ลดลง แล้วก็คุณภาพชีวิตก็จะลดลงด้วยเนี่ย
โตอย่างเดียวแต่เหลื่อมล้ำไม่มีประโยชน์ครับ มันต้องทั้งโตด้วยและลดความเหลื่อมล้ำไปในที่เดียวกัน ในการกำหนดนโยบายให้ตรงใจคนไทยด้วย ตรงใจตลาดโลกด้วย เติบโตด้วย ลดความเหลื่อมล้ำไปด้วย คือนโยบายที่ชื่อว่าสร้างงานซ่อมประเทศ เพื่อที่จะเชื่อมเศรษฐกิจโลก มันต้องใช้เทคโนโลยี มันต้องใช้วัฒนธรรมของประเทศไทยที่มันมีอยู่ ในการที่จะเปลี่ยนปัญหาของประเทศไทยให้กลายเป็น โอกาส มันคือการสร้างงานซ่อมประเทศ และพร้อมที่จะสร้างงานที่มีคุณภาพทั่วประเทศไทย หนึ่งล้านงาน
นั่นคือมุมมองแนวทางกลยุทธ์ของสองพรรคผู้นำในด้านฝ่ายค้านมาฝั่งรัฐบาลบ้างครับเริ่มจากคุณท็อปวราวุฒิศิลปอาชา
ฝั่งรัฐบาล คุณ ต้องทำให้ทุกคนมองเห็นโอกาส
อ่า
โอกาสเน้นโอกาส
โอกาสไทยต้องให้โอกาสนะครับในให้ความหวังกับทุกๆคน
ครับ
ทุกๆรุ่นไม่ใช่เฉพาะคนรุ่นหนึ่งรุ่นใดนะครับประเทศไทยต้องมีความมั่งคั่งที่นี่นะครับ
ครับ อืม
ทุกคนเติบโตขึ้นได้
อ่า
แต่คุณท็อปวราวุธเน้นเรื่องการเติบโตและความยั่งยืนเป็นหลัก
อ่า
อ๋อเขามาครบ branding ด้านนี้
ใช่ใช่
Sustainable
Sustainable เขามา
ใช่
นะครับ
อ่ะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ขณะที่ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พี่โอว่าไง
นี่ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ต้องสร้างสามสร้าง
สร้างเงิน
สร้างเงินสร้างคน
สร้างคน แล้วจึงมาสร้างชาติถ้าสร้างเงินไม่ได้สร้างคนไม่ได้อย่ามาสร้างชาติ
ใช่ อ่า
โอ้โห
อ่า นี่นี่ท่านบอกไว้และต้องคิดอีกแบบหนึ่งก็คือเลิกคิดรัฐนำแล้ว
เออ
ต้องให้ตลาด
น่ะ
มันนำการผลิต
ก็เลยใช้ว่าตลาดนำการผลิต
ตลาดนำการ
อ่า
ต้องทำสินค้าตามความต้องการของตลาด
ผลิตนะ
ถูกและ
เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไอ้นี่คือหัวห่น้าพรรคประชาธิปัตย์
อา
ครับ
ในฐานะฝ่ายค้านยังมีฝ่ายรัฐบาล
ฝ่ายรัฐบาล
ยังมีรัฐบาลอีกคนหนึ่ง
ตอนนี้เป็นที่ปรึกษากรรมการนโยบาย
พรรคพลังประชารัฐ
ทางด้านพรรคพลังประชารัฐคุณอุตตมะสาวนายนนะครับ
ครับ
คุณอุตมะฉายภาพอยู่เรื่องหนึ่งคือปัญหาว่าด้วยเรื่องหนี้สินครับ
อืม
หนี้สินคนที่เป็นดินพอกหางหมูจากวิกฤตโควิดต้องแก้ไขด่วนเลย
อ่า
แก้ทั้งหนี้ในระบบนอกระบบให้ได้ก่อน
อืม
และมาเร่งรัดการดำเนินการในส่วนอื่นๆอุตมะบอกก็คือต้องปฏิรูประบบการทำงานแบบราชการครับ
อ่า
รัฐราชการต้องให้แก้เรื่องคอขวด
ใช่
นี่กฎหมายนี่เพียบเลย
ก็
อันนี้อันนี้เป็น
ขั้นตอนขั้นตอนการอนุญาตอนุมัติหรืออะไรเงี้ยเยอะหมด
นี่นี่นี่ พันสี่ร้อยฉบับเหรอ
เขาบอกว่า อันเนี้ย
พันสี่ร้อยฉบับเลยเหรอ
กิโยตินกฎหมายพันสี่ร้อยฉบับ
สี่ร้อย โอ้โหเยอะมาก
นะ ก็ไปฟังเสียงของสามตัวแทนพรรคร่วมรัฐบาลที่ไปพูดกันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับ
ประเทศไทยจะต้องเป็นประเทศที่ให้โอกาสให้ความหวังกับคนทุกๆรุ่น ประเทศไทยด้วยความมั่งคั่งที่เรามีทุกคนเจริญเติบโตขึ้นมาจะต้องเป็นประเทศที่มีความหวังเป็นโอกาสให้กับทุกๆคน
ตลาดต้องนำการผลิต และต้องนำการผลิตทั้งผลิตสินค้า ผลิตบริการและสิ่งใหม่ที่เราต้องเอามาขาย คือซอฟต์พาวเวอร์ ตลาดโลกต้องการความยั่งยืน จากการผลิตและการให้บริการ สิ่งเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นตลาดนำการผลิตก็คือต้องผลิตสิ่งที่นำไปสู่ความยั่งยืน
แผลเป็นจากโควิด ใครบอกว่าโควิดหมด ผมถามผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โดยเฉพาะคนตัวเล็ก ยังเป็นแผลอยู่ไหม เป็นแน่นอน เรื่องของหนี้สินจะแก้อย่างไร แนวทางของเรานั้นคือการรวมแล้วทำหนี้แก้หนี้ทั้งหมดอย่างเป็นระบบ การปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจต้องเริ่มจากฐานราก เรื่องของเกษตร เรื่องของการท่องเที่ยว การผลิตชุมชนต้องเอามาผสมผสานแล้วยึดโยงอย่างครบวงจร
อ่ะไปแล้วห้าพรรค
ครับ
ยังเหลืออีกสองพรรค
ครับต้องเรียกว่าพรรคใหม่นะ
พรรคใหม่ใช่ไหม
พรรคใหม่นะฮะ
ไทยสร้างไทย
ไทยสร้างไทย
ส่งใครมาส่งคุณสุพันธ์มงคลสุธี
ส่งคนสุพรรณนะ ถือว่าเป็นประธานนโยบายเศรษฐกิจ
อ่า บอกว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยจะไร้ต่อไปได้เนี่ย
อืม
ตัวไร้สำคัญที่สุดคือภาคเอกชนครับ
อ๋อเอกชนนำ
รัฐ จะต้องเข้ามาช่วยเหลือ
ครับ
และปัญหาใหญ่ที่ต้องแก้ไขเรื่องด่วนคือเรื่องหนี้หนี้ครัวเรือน
อืม
และทำอย่างไรก็ตามให้รากฐานการเกษตรกำไรดีขึ้นให้ได้
แต่แต่สุด
ยกระดับเหรอยกระดับ
อ่ายกระดับ
แต่
เกษตรเหรอ
ยกระดับยกระดับอืม
สุดท้ายนะ คุณสุพรรณทิ้งท้ายไม่ทิ้งบำนาญประชาชน
เป็นจุดขายเขาสาม
เป็นจุดขาย
สามพันเหรอ
สามพันบาทต่อเดือนอ่า
สามพันบาทสามพันบาท
อันนี้เป็นจุดเด่นเขา
ครับและอีกพรรคหนึ่งต้องเรียกเป็นพรรคใหม่เหมือนกันเดิมเนี่ยมีแค่ชาติพัฒนาใช่ไหมตอนนี้เป็นชาติพัฒนากล้า
อ่า ครับ อ่าอ่า
เอาใหม่เลยเลย
เอาใหม่ใหม่ใหม่
คุณกรณ์แต่นะหัวหน้าพรรค
ใช่
ครับ
มาร่วมเวทีเองครับ
ครับ
โอ้คุณกรณ์เนี่ย
เศรษฐกิจไทยต้องลื้อหลายเรื่อง
อ่า อ่า
โอ้นี่เรื่องอะไรบ้างเบล
ต้องหรือเรื่องพลังงาน
อันนี้เป็น branding เขาหลังๆ
อ่า
ครับหรือเรื่องพลังงานเพื่อลดต้นทุนจากภาคเอกชนไทย
เรื่องพลังงาน ครับ ครับ
ให้ถูกลงนะครับ
อ่า
อุตสาหกรรมการเงินต้องมีการเก็บภาษีอย่างเป็นธรรม
เลิกแบ็คลิสต์
แบ็คลิสเครดิตบูโร
เครดิตบูโรฮะ
ใช่ยืนยืนยืนยันนะ
อันนี้ต้องทบทวนนะภาคเกษตรต้องขยายการผลิตให้ได้ราคาและที่สำคัญต้องรื้อระบบราชการคิดคล้ายๆกันนะรื้อระบบราชการ
อ่า ใช่
แต่หัวใจสำคัญคือลดการคอร์รัปชันจริงอย่าลดเลยฮะต้องหาทางเลิกให้ได้ใช้ระบบ
อ่า อ่า
GovTech ก็คือราชการ
อืม อ่ะ
ในมือถือ
ในมือถือ
ไปฟังเสียงสองผู้นำจากพรรคสร้างใหม่แล้วกันนะครับ
คนสามารถทำได้
คนส่วนใหญ่กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังเป็นหนี้ครัวเรือนอยู่ เรามี จี ดี พี สูงถึงหนี้ครัวเรือนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีหนี้เครดิตบูโรเกือบ ห้าแสนล้าน เกษตรนี่เป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ แต่เราไม่ใช่ต้องการให้ราคาสินค้าเกษตรดีครับ แต่เราต้องการให้คนที่ทำเกษตรจะต้องมีกำไรดีครับ
ที่เราต้องรื้อเนี่ยก็คือมีทั้งในเรื่องที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมพลังงาน ทั้งในเรื่องที่เกี่ยวกับ อุตสาหกรรมการเงิน ทั้งในเรื่องที่เกี่ยวกับภาคการเกษตรและที่สำคัญก็คือการรื้อระบบราชการ
พี่ช้างพี่โออยู่ในเวทีฟังด้วยทั้งเจ็ดผู้นำพรรคการเมืองโดยรวมแล้วเนี่ยทั้งเจ็ดพรรคการเมืองตัวแทนทั้งหมดทั้งหัวหน้าพรรคและตัวแทนเนี่ยเขามุ่งไปตรงไหน
อืม ครับ อืม เขามุ่งที่
เห็นจุดอะไร
ปฏิรูปเรื่องเศรษฐกิจให้ทำมาหากินคล่องขึ้นหนึ่งการลดคอร์รัปชันสองการแก้ไขปัญหาระบบราชการ
ครับ
นะครับสามก็คือการแก้ไขปัญหาหนี้สิน
อืม
นะสี่ก็คือการที่จะไปทำให้เกิดเศรษฐกิจมีความเป็นธรรม
ครับ
ครับ
นะและลดต้นทุนในการผลิต
อืม
พี่โอเห็นอะไรครับ
หลายพรรคยังมุ่งเน้นในเรื่องของมองเห็นว่าประเทศไทยเราติดกับดักเรื่องความเหลื่อมล้ำรวยก็รวยจนก็จนต้องทำให้คนจนเนี่ยผงกหัวขึ้นมาให้ได้นโยบายของพรรคแต่ละพรรคทั้งเจ็ดเนี่ยล้วนมุ่งเน้นเป็นไมล์สโตนแบบนี้และการจะ drive เศรษฐกิจต่อไปต้องลดเรื่องเดียวครับคือลดระบบการทำงานแบบราชการ
แน่นอนครับนี่การผ่ากลยุทธ์พรรคการเมืองหลังจากนี้เชื่อว่าแต่ละพรรคการเมืองจะชูนโยบายออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เนชั่นกรุ๊ปก็จะพยายามนำเสนอทิศทางแนวทางของทุกพรรคให้ประชาชนได้ตัดสินแต่แน่นอนครับหัวใจสำคัญของสัปดาห์หน้าสัปดาห์นู้นหรือว่าภายในเดือนมีนาลุงตู่จะยุบสภาเมื่อไหร่และฝันของพลเอกประยุทธ์ที่จะเป็นนายกสมัยที่สามจะฝันสลายหรือไม่เกาะติดเนชั่นสุดสัปดาห์กับสามบกจะมีคำตอบนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ